สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่สองของฟอร์มกรอกคะแนนจากปพห้าซึ่งจะกล่าวถึงหน้าบันทึกเวลาเริ่มต้นให้คลิกตรงไอคอนของ ที สี่จุดสอง ครับเมื่อเข้ามาในหน้าของตัวเลือกนะครับก็ให้คลิกที่ระดับชั้นตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นป หก ก่อนแล้วกันนะครับจากนั้นเลือกห้องและรหัสวิชานะครับก็อันนี้จะใช้เป็นตัวอย่างเป็นภาษาไทยส่วนช่องการพิมพ์ให้ใช้เป็นหน้าบันทึกเวลานะครับตามตอนที่สองที่เราจะพูดถึงกันเสร็จแล้วคลิกประมวลผลได้เลยครับโปรแกรมจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ออกมานะครับโดยเราจะเซฟก่อนก็ได้หรือทำการเปิดไฟล์ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับซึ่งผมจะใช้การเซฟเก็บเข้าไว้ในไปไว้ในคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วกันโดยใช้การ save as เมื่อกำหนดที่เก็บไฟล์ได้เรียบร้อยแล้วก็ทำการบันทึกได้เลยครับจากนั้นทำการเปิดไฟล์ Excel ที่บันทึกไปเมื่อสักครู่นะครับซึ่งในตัวอย่างจะเป็นสรุปเวลาเรียนของวิชาภาษาไทยนะครับตามระดับชั้นของป หก โดยในช่องของป่วยลาขาดจะนำเข้าระบบประมวลผลออนไลน์นะครับโดยข้อมูลทั้งสามช่องนี้เนี่ยจะมาจากไหนให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีแท็บของบันทึกเวลาเรียนอยู่นะครับให้คลิกลงไปในแท็บนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มเอาไว้สำหรับใช้บันทึกเวลาเรียนนะครับโดยข้อมูลนักเรียนก็จะมีการแบ่งเดือนเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสัปดาห์ก็จะมีแยกไว้ให้ตามสี่สัปดาห์นะครับ วันที่ของสัปดาห์นั้นๆนะครับทั้งห้าส่วนช่องของชั่วโมงตรงนี้สามารถแก้ไขได้นะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นสองชั่วโมงก็ได้เพื่อให้สะดวกกับครูในการจัดทำบันทึกเวลานะครับสำหรับครูที่ต้องการใช้ในการเขียนป่วยลาขาดนะครับก็สั่งพิมพ์หน้านี้ตามจำนวนเดือนที่ต้องการได้เลยนะครับโดยคลิกที่ปุ่มเมนู จากนั้นคลิกที่ หัวข้อปริ้นหรือพิมพ์ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วดูลักษณะของตัวอย่างก่อนพิมพ์ก่อนแล้วกันนะว่ารูปแบบมีต้องมีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะนี่คือหน้าที่จะต้องพิมพ์จริงๆแล้วลองเช็คดูนะถ้ามีอะไรต้องเปลี่ยนเส้นคอลัมน์ต่างๆสามารถแก้ไขได้นะครับเมื่อได้รูปแบบตามที่ต้องการก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับหรือว่าพิมพ์ตรงนี้และกำหนดจำนวนชุดที่ต้องการเสร็จแล้วก็กดปุ่มตกลงได้เลยครับเพื่อทำการพิมพ์ออกมา หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าครูต้องการกรอกในแบบฟอร์มของ Excel ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับโดยการคลิกขวาตรงแท็บบันทึกเวลาเรียนด้านล่างนี้นะครับจากนั้นคลิกที่เมนูย้ายหรือคัดลอกครับในช่องนี้ให้คลิกตรงย้ายไปที่ท้ายสุดนะครับ ย้ายไปท้ายสุดจากนั้นสร้างสำเนาครับ แล้วกดตกลงโปรแกรมก็จะ Copy ขึ้นมาอีกฉบับหนึ่งนะครับโดยอยู่ในไฟล์ตัวเดียวกันก็สามารถสำเนาได้จนครบตามเดือนที่ต้องการนะครับจะได้เก็บไว้เป็นไฟล์เดียวกันนะครับลองเลื่อนมาทางด้านขวานะครับก็จะมีข้อแนะนำในการใช้งานของฟอร์มนะครับว่ามีคำอธิบายเอาไว้ให้เมื่อบันทึกเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับก็สรุปได้เท่าไหร่ก็นำมากรอกในฟอร์มสรุปเวลานะครับจากนั้นเราจะนำฟอร์มนี้นำเข้าสู่ระบบโปรแกรมประมวลผลออนไลน์นะครับโดยนำเข้าที่ ที ห้า นำเข้าคะแนนจากไฟล์นะครับคลิกที่ไอคอนจากนั้นเลือกไฟล์ที่ต้องการจะ นำข้อมูลเข้าไปในระบบประมวลผลในที่นี้จะใช้เป็นเวลาเรียนนะครับจากนั้นก็เลือกไฟล์ตามที่เก็บไว้แล้วก็ import data เข้าไปซึ่งข้อมูลนำเข้าของเวลาเรียนในวิชาภาษาไทยนะครับก็จะเข้ามาที่ป่วยลาขาดตรงส่วนนี้นะครับ